ครับท่าน
หรือเป็นใครวะมีธุระอะไรฮะ
ผมชื่อบุญเย็นครับพอดีผ่านมาเห็นหน้าร้านเขียนป้ายว่ารับสมัครนักร้องก็เลยลองเข้ามาลองสมัครดูครับ
ตัวบอกว่าให้เขาเขียนว่าสมัครนักร้องสาวสวย หรือเป็นผู้หญิงหรือไงวะฮะ
ผู้ชายทั้งแท่งเลยครับท่าน
แล้วหรืออยากจะเป็นกระเทยเหรอฮะ เฮ้ย ไปเลยไปเลยอู้ไม่เอาไปเอาแต่ผู้หญิงเฮ้ย
ท่านครับไม่ลองให้ผมลองร้องดูก่อนนะครับและค่อยไล่ก็ยังไม่สายเกินไปนะครับท่าน
งูบ้า พูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงฮะเราฮะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทีละ หาคนมาจับไอ้นี่โยนข้างนอกทีนะเว้ย
เดี๋ยว
รำคาญ เสียเวลา
สวัสดีครับ
มีอะไรครับเถ้าแก่
ก็ไอ้นี่บอกว่าจะสมัครเป็นนักร้อง ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป ไล่ไปทีให้รำคาญไว้
นี่เถ้าแก่ ผมว่าให้มันลองร้องสักหน่อยจะเป็นไรไปแล้วนะ
หน้าตาอย่างนี้ดูก็รู้ว่าเพิ่งมาจากบ้านนอก เสียเวลาหน่อยทีละให้มันไปเถอะไป
แหม เถ้าแก่ก็ดีก็ปล่อยให้นักดนตรีมันเล่นแห้งๆไปไม่มีนักร้องอะตอนเนี้ยเดี๋ยวให้มันร้องเล่นๆไปพอระเบื่อแล้วก็ไล่มันไปก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ ร้องข้าวเวลาเถ้าแก่
ไปจัดการเลยฉันไม่เกิดมายุ่งจัดการเองก็ได้นะจ๊ะ
พี่ชื่อธีระนะน้องนะ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ก็เป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลพวกร้านรวงนักดนตรีอะไรเงี้ยนะนักร้องทุกคนขึ้นอยู่กับพี่นะ
ครับ
แล้วเราชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อบุญเย็นครับ
ฮะ
บุญเย็นครับ
โอ้ยมันจะดังเหรอเนี่ยชื่อบุญเย็นโอ้ยน่าจะไปอยู่คณะลิเกไม่น่ามาอยู่คณะนักร้องเขาหรอกเนี่ย มานี่มานี่นี่เฮ้ยนี่พวกเรา มีนักร้องมาสมัครไว้ชื่อบุญเย็นด้วยโอ้ท่าทาง ตรงกันข้ามกับคนกรุงเทพเลยเว้ยเฮ้ย นี่ร้องเพลงอะไรก็ได้นะง่ายๆที่อยากจะร้องอะนะ
ผมเตรียมมาแล้วครับ
แล้วนี่อะไร อะไรอะ
โน้ตเพลงครับ
ร้องเพลงอะไร
ผมแต่งเองครับ
โอ้โหแต่งเองเอาตามใจ เอาลองดูไว้พวกเราเล่นๆให้เขาหน่อย <laughs> นี่ไม้นะ
ครับ
อย่าไปใกล้มัน ไฟมันรั่วเลยเดี๋ยวก็ดูดตายหรอกนี่แล้วเวลาร้องน้ำลายจะพุ่งออกมากนะเดี๋ยวมันจะไปช็อตเข้าใจเปล่าสองคนแล้วตายคาไม้ตรงเนี้ยนะอ้าวเล่นให้เขาหน่อยเว้ย เต็มที่เลยนะบุญเย็น <laughs>
เฮ้ยทีละ ข้าว่าเปลืองค่าไฟเปล่าๆอ่ะเฮ้ย
เอานะใจเย็นนะเจ้านายถือว่าดูจำอวดค่าเวลากันแล้วกันนะ เริ่ม
หอมเอยหอมดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่น กองฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถาย่านาง มองเห็นบัวสราง ลอยปริ่มริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงภู่ผึ้ง แปลงได้จะบินไปคลึง เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน หอมดินเคล้ากลิ่นไอฝน ควรละคน หอมแก้มนงคราน ขลุ่ยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาล มนต์รักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่งแผ่วมา ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี่มีคุณค่า ม มนต์รักลูกทุ่งบ้านนา หวานแววแผ่วดังกังวาน โอ้เจ้าช่อนกยูง แววเสียงเพลงมนต์รักลูกทุ่งซ้ำหอมน้ำปรุงที่แก้มนงครา
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมที่สุด
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วมายืนดูอะไรกันเล่าไปทำงานไป
ดูอะไรวะไปทำงาน
เธอชื่ออะไรจ๊ะ
ผมชื่อบุญเย็นครับบุญเย็นครับ
นี่ ร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วไปได้แล้วไปจะไปไหนก็ไปคนอื่นที่ได้ทำงานกันไป
เดี๋ยวเถ้าแก่แล้ว
อ้าวหรือไทยนึกว่าคุณจะรับเขาเป็นนักร้องใหม่ซะอีก
จะรับเข้าไปได้ยังไงหรือไทยไอ้ร้านเราเนี่ยแขกก็ชอบแต่นักร้องผู้หญิงฮะ
แล้วแขกผู้หญิงจะชอบนักร้องผู้ชายบ้างไม่ได้หรือไงคะ
แต่ร้านเราเนี่ย
คุณเจอช้างเผือกเชือกงามแล้วนะคะธรรมรักษ์ถ้าคุณปล่อยให้หลุดมือไปก็โง่เต็มทีแล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องเลยเถ้าแก่หรือไทยเขาพูดถูกเลยเถ้าแก่คนนี้นะเสียงดีจริงเฉพาะคำว่าหอมนี่ก็มันดังอยู่แล้วเถ้าแก่รับรองแขกแน่น
จะเอาไงก็จัดการเองแล้วกัน
แล้วเอาไงครับ
ก็ตกลงว่าเธอได้งานทำแล้วนะสิจ๊ะ
ชัยโย